นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ การใช้งานก็อันดับแรกก็มาเปิดสวิตช์ออนตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ถ้าเครื่องเย็นให้โชกตรงนี้ครับ ก็เหมือนเครื่องเบนซินทั่วไปครับ พอติดแล้วก็ดันกลับนะครับนี่ก็ดึงสตาร์ทนะครับ ใบมีดเขาจะเป็น2ถาด มีถาดนี้กับถาดนี้นะครับเดี๋ยวลองกดท้ายดูครับ จะให้ดูใบมีดนะครับ ข้างหน้าเป็นล้อเหล็ก ใบมีดเขาจะเป็นแบบ2ชั้นแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ โอเค เอาลงนะครับ ทีนี้ก็มาดูตัวขับเคลื่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเดินเร็วเป็นกระต่ายนะครับ ตัวนี้เป็นเต่า ถ้าช่องนี้เป็นว่างนะครับ นี่ก็เป็นว่างนะครับ ตัวนี้นะครับ หลังจากเราใส่แล้วก็สตาร์ทเครื่องติดกำตัวนี้มันก็จะเดินนะครับ ปล่อยก็จะหยุดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวขึ้นใบมีดนะครับ ดึงขึ้นปุ๊บ ใบมีดก็จะทำงานคู่กันนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นคันโยกนะครับ เพื่อให้ สลักถาดตัวนี้นะครับ ให้มันปลดเอียงได้เวลาเราขึ้นคันนานะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้ก็ตัดพื้นที่ตรงก็ไปได้ปกตินะครับ สำหรับคันนี้ก็มีตำหนิอยู่แค่ตรงนี้ตรงเดียวนะครับ อันนี้คือ เครื่องสีเดิมๆหมดนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่ฮะอย่าง เดิมๆเลยนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับนะครับ วันนี้มารีวิวนะครับ รถตัดหญ้าหัวคันนานะครับ อันนี้มีลูกค้าที่กุยบุรีจองไว้นะครับ ตัดก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้มีเกียร์เดินหน้านะครับ เกียร์เดียวนะครับ เป็นแล้วก็มีกระต่ายกระเต่าครับ เพิ่มรอบได้ด้วยนะครับ ดูแล้วนี่เลย อันนี้มีเกียร์เดินเองนะครับ เราแค่เดินประคองอย่างเดียวครับ ก็กำให้มันเดินนะครับ คันนี้ติดจองแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูใบมีดนะครับ ใบมีดนะครับ นะครับ ให้ ตัดตรงนี้อีกนิดนึงนี่ อันนี้ตัดรายละเอียดเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงนะครับ ถ้าเจอหญ้าหนานะครับเครื่องก็จะเร่งขึ้นเองครับตัวนี้เครื่องอยู่ที่ประมาณ6แรงนะครับ อันนี้เก็บรอบหนึ่งแล้วนะครับอันนี้ ที่ตัดไปนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับการใช้งานครับไม่ยากนะครับ โอเคเอาขึ้นนี่เลยได้ไหม เอาขึ้นขอบ